เราไปต่อกันที่กองบังคับการกองปราบปรามนะครับวันนี้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานในที่เกิดเหตุนิติวิทยาศาสตร์ผลการเก็บกู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่ได้บ้านที่ได้มาจากบ้านของกำนันนกนะครับแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำโดยกองปราบได้ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานไปกู้ภาพในห้องปฏิบัติการคาดว่านะคุณผู้ชมครับจะทราบผลในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหากกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจากการสืบสวนและก็สอบปากคำพยานจนถึงณขณะนี้สามารถรวบรวมรายชื่อบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ได้แล้วทั้งหมดพบว่ามีมากกว่า ห้าสิบห้า คนเลยนะครับคุณผู้ชมครับประกอบไปด้วยตำรวจลูกน้องกำนันนกและก็ผู้ที่มาร่วมงานภายในบ้านซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำให้ครบถ้วนเพราะถึงแม้ว่าจะดำเนินคดีตำรวจไปแล้วหกคนฐานความผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจบางนายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนจะมีจำนวนกี่นายนั้นขึ้นอยู่กับคำให้การของพยานแล้วก็พยานหลักฐานกล้องวงจรปิดที่กำลังเก็บกู้ไฟล์มาประกอบการพิจารณาครับทั้งนี้มีรายงานด้วยนะครับว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกำนันนกแล้วก็นายหน่องด้วยนะครับมือปืนที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คุณผู้ชมทราบไหมตำรวจที่โดนดำเนินคดีไปแล้วหกคนตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะฮะ ห้าคนคุณผู้ชมห้าคนพบว่ามีเส้นทางการเงินที่สัมผัสกันแม่ฟังดูเข้าใจยากนะเส้นทางการเงินสัมผัสกัน
ค่ะ
พูดง่ายๆโอนเงินให้กันนั่นแหละคุณผู้ชมครับนั่นก็คือมีเส้นทางจากนายหน่องคือนกเนี่ยน่าจะให้หน่องถือเงินไว้คุณผู้ชมครับแล้วเวลาจะสั่งจ่ายก็จะสั่งบอกนกไอ้หน่องโอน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 ไปให้กับบัญชีของตำรวจห้านายอย่างต่อเนื่องครับโอ้โหนี่โอนทีละครั้งละหลายพันนะโอนหลายครั้งนะครับ
ค่ะ
สอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนที่ชุดสืบสวนกองปราบพบว่าหน่องเนี่ยจะเป็นคนทำหน้าที่ถือเงินแทนกำนันนกนะครับเพื่อจะเอาไปใช้จ่ายจ่ายต่างๆนานาแทนกำนันนกหรือว่าจ่ายเงินตามที่กำนันนกสั่งการส่วนประเด็นที่มีข่าวว่ากำนันนกมีส่วนพัวพันกับแก๊งพนันออนไลน์นั้นขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดแต่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลครับ
ค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงความคืบหน้าการขยายผลในคดีกำนันนกบอกว่าก็มอบหมายให้ทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะตอนนี้ได้รับรายงานว่ายังไม่มีการขออนุมัติหมายจับใครเพิ่มเติมนอกเหนือจากกำนันนกแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องหกนายส่วนกรณีเครื่องเก็บกู้ข้อมูลกล้องวงจรปิดภายในบ้านหรือว่าเซิร์ฟเวอร์นะคะยืนยันว่าเปิดได้แล้วแล้วมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเพื่อตรวจสอบแต่จะเปิดภาพให้ดูได้หรือไม่เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งค่ะ
มีอะไรเพิ่ม
ท่านครับเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ตรวจสอบเปิดได้ยังครับ
ก็เห็นว่าเปิดได้นะครับก็เดี๋ยวจะให้รายละเอียดก็อยู่ที่ตอนนี้เราก็จะตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนมาคดีคดีหลักทั้งหมดเนี่ยเราก็โอนไปที่กองปราบแล้วนะครับ
จะมีการแถลงเรื่องภาพในเซิร์ฟเวอร์ไหม
เดี๋ยวจะมีทางท่านท่านรองสุรเชษฐ์ก็เป็นหัวหน้าคณะทำงานเรื่องนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่มีการโพสต์ข่มขู่เจ้าหน้าที่นั้นนะคะได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดกับทางปอทไปตรวจสอบพบว่าเป็นพวกอวตารแต่ก็จะไปตรวจสอบต่อนะคะแล้วถ้าพบตัวก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะคะพูดถึงประเด็นการไปกู้เซิร์ฟเวอร์จากวงจรปิดบ้านกำนันนกนี่แหละทางพลตำรวจโทอิทธิพรเนี่ยบอกว่าคือเซิร์ฟเวอร์สองตัวทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านถูกแช่อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในถุงดำเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอแช่แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็อยู่ในลังโฟมมานานหลายวันมันมีคราบมีน้ำเนี่ยเข้าไปจึงต้องเอามาอบแห้งเสียก่อนดังนั้นก็เลยมีการให้ทดลองกู้เซิร์ฟเวอร์นะคะวิธีการก็คือไปหาเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเอามาทดลองแช่น้ำสิบห้านาทียี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็สามสิบหกชั่วโมงก่อนจะนำมาทำให้แห้งก็คือทดลองทดสอบก่อนเอาวิธีการเป่านะ ทำให้แห้งก็คือเป่าเป่าแล้วก็อบอบเสร็จนำเข้าเครื่องดูดความชื้นเพื่อดูดความชื้นออกได้ผลการทดลองเป็นที่น่าพอใจนอกจากนี้ค่ะยังมีการสอบถามไปที่บริษัทใหญ่ว่ากรณีถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเช่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันช็อตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถซ่อมได้หรือไม่แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญของบริษัทมาให้ข้อมูลแต่ก็มั่นใจนะคะว่าทางพิสูจน์หลักฐานจะสามารถกู้เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดได้ที่ผ่านมายังไม่เคยมีกรณีที่มีการนำเซิร์ฟเวอร์ไปจุ่มน้ำนานขนาดนี้คุณผู้ชมพบเพียงกรณีเซิร์ฟเวอร์เปียกฝนนะคะแล้วก็เคยกู้วงจรปิดที่ลบไปแล้วในคดียิงนายกเทศมนตรีสงขลาได้ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยยังไม่อยากให้มีการเร่งรัดป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ถ้าเราเอามาทำตามกรรมวิธีเลยเนี่ยผมเกรงว่าถ้ามันเสียหายหรือเกิดช็อตขึ้นมาเนี่ย มันจะกู้ยาก ผมก็เลยให้ไปเอาเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกันเอามาทดลองก่อน แช่สิบห้านาทีแช่วันหนึ่ง แล้วเอามาทำแห้งแล้วตอนนี้ผมให้ทำทดลองทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าผมเอาตัวจริงไปทำเลย ตามกรรมวิธีแล้วมันเกิดช็อตขึ้นมา ผมผมอาจจะเสียหายได้ตอนนี้ผลการทดลองก่อนผมค่อนข้างเป็นที่น่าภูมิใจเป็นผมเลยอยากจะรออีกนิดนึงผมก็ต้องโทรไปปรึกษาทางบริษัทใหญ่เขาอีกว่าถ้ากรณีผมทำอย่างนี้แล้วเกิดพลาดขาใดขาหนึ่งมันช็อตขึ้นมาเนี่ยซ่อมให้ผมได้ไหม เขาก็เลยแนะนำวิธีการมาว่าควรจะทำยังไงยังไงตอนนี้ ขอเวลาอีกนิดนึงผม ผมมั่นใจว่าผมกู้ได้
ขอเวลานิดนึงนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการกู้เซิร์ฟเวอร์ที่มันจมอยู่ในน้ำในลักษณะเป็นเวลานานแบบนี้เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นไปเกิดช็อตเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยหลักฐานหายเลยนะดังนั้นต้นทดลองกันก่อนคุณผู้ชมนอกจากนี้ก็สั่งการให้ระดมผู้เชี่ยวชาญจากทุกกลุ่มงานค่ะมาตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ไปหา
ครับ
ดี เอ็น เอ บริเวณถุงดำที่กล่องเซิร์ฟเวอร์ปลายสายต้นสายเพื่อหาว่าใครเป็นคนถอดเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานให้ฝ่ายสืบสวนขยายผลเอาผิดเพิ่มเติมด้วยค่ะ